ประกันสังคมเราเน่ะเขาจะไม่จ่ายให้เป็นยานอนหลับกลายเป็นคนติดยาแล้ว
เสียงดัง
เป็น เบาหวานความดันไขมันในเลือด
อืม อืม
แล้วก็นอนไม่หลับเสียงดังจากการใช้สนามฟุตบอลตั้งแต่2 ทุ่ม
อืม
และการใช้เสียงนี่ จะอยู่ประมาณตี 1 เที่ยงคืนตี
อืม
1ประมาณนี้
อืม
และหลังจากนั้นก็จะเป็นเสียงกินเหล้าเฮฮา
อืม
ไปยันประมาณตี 4แต่เราก็ได้ยินเสียงเขาเวลาเขาแบบสนุกสนานกันเขาก็เสียงดังแบบ เราได้ยินเสียงอะ
อืม
ถึงจะไม่ออกไมค์ก็ได้ยินเสียง
อืมอืม
ถ้าวันไหน หลับ กินยานอนหลับแล้วไม่หลับต้องเพิ่มยาแก้แพ้เข้าไปอีกตัวหนึ่งคือมันเป็น
เป็นทุกวันไหม
ไม่เป็นทุกวันแต่บ่อยครั้งมาก
อืม
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ไหม
ก็ ไม่ชัดมาก
อืม
แต่พอป่วย ต้องไปพักฟื้นอยู่ห้องนู้นดังมากเพราะว่าเราไม่ได้ปิดหน้าต่างได้ ดัง ดังสนั่นหวั่นไหว
อืม
หลานก็เรียนหนังสืออยู่ข้างบนทนไม่ไหวลงมาอยู่กับย่าข้างล่างเท่ากัน แต่พอดีห้องนู้นเราปิดหน้าต่างไม่ได้เราต้องเปิดไว้เลยเหลือมุ้งลวดก็ดังมาก
อืม
อ๋อดังประมาณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
หัวค่ำ
เขาเล่นมาไหร่อ่ะแต่หัวค่ำยังไม่ค่อยรู้ว่าเสียงอะไร เพราะเสียงอะไรมันแวดล้อมอะไรมันก็บัง
ค่ะ
แต่พอตอนสักประมาณ3 ทุ่มพวกเราจะ คุยกันแล้วบอกเริ่มแล้ว
อืม
5 ทุ่มเที่ยงคืน
ไปดึกเขาเมื่อไหร่ฮะเสียงไปดึกเขาเมื่อไหร่
นี่ ดึกสุดพอดีย่าก็ไม่ได้อยู่ดึกอะไรมากประมาณตี 1ตี 1ตี 2อยู่ยังอยู่เสียงยังอยู่
หรือแบบเริ่มช่วง4 ทุ่มแล้วก็ไปเลิกช่วงประมาณตี 1ก็มีค่ะ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบค่ะ ตอนนี้เรียนจบแล้ว ไม่แน่ใจว่าถึงปีหรือเปล่าที่ดังมากๆ แต่ว่าช่วงที่ต้องทำวิจัยส่งคือเสียงดังมากๆค่ะ ก็มีทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีช่วงที่มีคนที่บ้านป่วยอย่างเงี้ย คือมันก็นอนไม่ได้อะค่ะ เขานอนเขาพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะเสียงมันดัง ใช่ค่ะ
มีผลต่อสุขภาพไหม
ใช่ค่ะ คือเขาเพิ่งผ่าตัดมาช่วงต้นปีอะค่ะ แล้วก็คือเหมือนแบบมันต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ไม่สามารถนอนได้ เพราะว่าเสียงมันดังช่วงดึกๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ